ถ้าซื้อ3 บาทแล้วได้นี่บ่
3 บาท 5,000ได้ปองหนึ่ง
อ๋อ3 บาท 5,000ในปองนึงแล้วนั้นไหนนะ
นี่3 ดอก 50 3 ดอกแสน
3 ดอก 50อ๋อตัวนี้3 ดอกแสน
ขายทั้งขนมนะนี่ก็
เยอะนี่ เออข้าวปุ้นบ่อย
เออ
ข้าวปุ้นเนาะ
ขายในหุบผู้ชาวโหยแก จำเอ็นนี่ไม้ละ 3,000
ไม้ละ 3,000
อันนี้ก็ 3,000 2,000ก็บ่ได้นะ สวัสดีสบายดีเด้อพี่น้องมีสาวในสิพามาชมบรรยากาศงานสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ลาวนั่นเองไปพี่น้องไปชมกันเลย ว่าสิมีอย่างบรรยากาศบ้านนาเลาเมืองอาจสะพร ไปพี่น้องเมื่อแล้วได้บ้าน
เดี๋ยวเมื่อมันเมื่อยลิ้นแล้วเด้
นี่มาทางนี้ บรรยากาศกับบ้านนอกนะพี่น้องโมเมนต์ในเมืองได้
ตรงลิง
อันนี้ร้านขายน้ำปั่น
ขายน้ำปั่น
นี่ก็ร้านซับมา ซับเนี่ยซับลูกโป่งหรือว่าซับมะปุ้งนั่นเองพี่น้อง ซับไปแล้วมันกี่มดที่พันดิ
ไปเบิ่งเขาซับ ซับแล้ววันนี้ ลองลองลอง ลองมีถ่ายดิ
แกว่งมาพี่แกว่ง
เออ โอ้ย
ตัดขึ้นแล้ว
มันก็มีแบบของไทยอยู่เวลาซับ
โอ้ยแล้วแหละ
แล้ว
ซับ
ถ้าซื้อ3 บาทแล้วได้นี่บ่
3 บาท 5,000ได้ปองหนึ่ง
อ๋อ3 บาท 5,000ในปองนึงแล้วนั้นไหนนะ
นี่3 ดอก 50 3 ดอกแสน
3 ดอก 50อ๋อตัวนี้3 ดอกแสน3 ดอกแสนนะตัวนี้
ไม่เอา ไม่เอา ปลาเด้อ
กระปุ้นบ่อยกัน ยากระปุ้น นี่ไปเลยกระบองมันข้าวหลาม กระบองบ่ กระบองนี่ข้าวหลาม ฮะข้าวหลาม เนี่ยกระบองนี่เนาะ
ข้าวหลามข้าวหลามข้าว
เออเนี่ยกระบองนี่
แล้วว่ากระบอง
เยอะนี่
ข้าวปุ้นนะ
เออข้าวปุ้นบ่อย
เออ
ข้าวปุ้นเนาะ
ขายในหุบผู้ชาวโหยแก
ใช่เออเพื่อมีคนมาซื้อหลาย
เขาถามมาทุกอัน
อันนี้กับวงวงเรา
วงที่เรา
ขนมของร้านขายร้านค้าขายเนาะ ขายขนมขายของกิน
ขายดีใช่ไหมพี่น้อง อันนี้ไม้เธอจ้าเอ็น ຈ້ຳເອັນນີ້ໄມ້ລະ 3000.
ໄມ້ລະ 3000.
ອັນນີ້ກໍ 3000 2000 ກໍບໍ່ໄດ້ນະ. ແມ່ຄ້າກໍສາວຂຶ້ນໃໝ່ພຸ້ນນະ.
ງາມ.
ຂາຍດີເດ້ ມື້ເຊົ້ານີ້ຍັງຫຼາຍຢູ່.
ຮະ?
ອັນນີ້ໄປເລີຍນີ້ ໄສ້ກອກ. ອັນນີ້ໄຂ່ ໄຂ່ໄປເລີຍນີ້
ໄຂ່ ໄຂ່ປຸງເຄິງ
ບໍ່? ໄຂ່ປຸງເຄິງ ອັນນີ້ ມີຖ້າໄຂ່ລູກເປັດອີກແບບໜຶ່ງ. ໄປເບິ່ງເຢີ.
ເລາະໄປທາງພຸ້ນ.
ອັນນີ້ເຂົ້າໂພດໂພ.
ໂອ້
ຂາຍດີເດ້ ມື້ກີ້ນີ້ເດ້ ມື້ກີ້ໄດ້ຈົນຕັກບໍ່ທັນ.
ແມ່ຄ້າງາມກໍຂາຍດີເນາະ ທຳມະດາ.
ຫຼາຍຢູ່.
ຮ້ານຕຳບັກຫຸ່ງກໍມີຢູ່.
ຮ້ານຕຳບັກຫຸ່ງ.
ຮ້ານສົ້ມຕຳ.
ເອົ້າ ພໍ່ຄ້າຕຳບັກຫຸ່ງໄປເຊີລະ.
ຂາຍດີບໍ່? ຂາຍດີບໍ່ຕຳບັກຫຸ່ງ? ຂາຍດີຢູ່. ໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງເຂົາຫຼິ້ນນ້ຳບໍ່? ຂາຍລູກชิ้ນ ເບິ່ງເຂົາຫຼິ້ນນ້ຳ. ບັນຍາກາດ
ນີ້ກອງບຸນ
ກອງບຸນ ຂາຍບຸນ ເຂົາຫຼິ້ນນ້ຳ ຫຼິ້ນນ້ຳ.
ນ້ຳວ່ານ້ຳມັນເປັນຈັ່ງໃດ? ສີນ້ຳເປັນຈັ່ງໃດ? ໄປເບິ່ງກັນເລີຍ.
ໂອ້ຍ
ທາງລົງຫຼິ້ນນ້ຳບໍ່?
ທາງລົງ.
ເອົາ ເພິ່ນລະຕັນທາງ. ຄືງຽບແທ້? ໂດດແລ້ວບໍ່?
ຜູ້ໃດກະໂດດເກັ່ງລອງເບິ່ງດູ ຈະຖ່າຍນີ້. ເອົາ ດອກລົງເບິ່ງດູ ຈະໄດ້ອອກຄລິບນີ້. ເອົາ ເອົາເລີຍ.
ດອກໄໝ?
ມາ ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ.
ປີນເລີຍ ເຮີ້ຍ ປີນເລີຍແມ່.
ເຮັດປີນ ເຮັດປີນລົງໄໝ? ເຮັດຕີລັງກາລົງນະ. ຄົນກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ເຮັດເບິ່ງ ເຮັດຕີລັງກາລອງເບິ່ງດູ.
ໄປລະແມ່ຜູ້ສາວຄືບໍ່ລົງ.
ຫຼິ້ນນ້ຳ ຄົນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດ. ມັນກໍມີ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຫຼິ້ນຢູ່ໃນຫ້ວຍໃນເຊນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົາຫຼິ້ນກິນຂ້າງບົນ ກໍມາຫຼິ້ນຢູ່ຂ້າງລ່າງ.
โอ้หมอนี่รอเว้ย โอ้ ก็ผู้สาวก็มีผู้สาวบ่นี่ ว้าผู้สาวมาเลย ฮะ นาทมว้าผู้สาวนาทมก็มาพี่น้องเว้ย ผู้สาวเห็นกระโตนอยู่เลย
เฮ้ย เขาไม่โดด
ก็
ฮ้อนเลย
คนมีหลาย ไปครับ
ไปพี่น้องขึ้นละ
คนไปหลายเนาะ
ผมมีเด็กน้อยลิ้น นะผู้สาวสองคนไล่เขาลงน้ำไป
ผู้สาวนาทมก็มาแล้วนี่
ผู้สาวทั้งนั้นเลยดิ
บ้านที่เจ้าไปลินบ่ เขาไม่ได้ไปลิน
ขึ้นไปไวขึ้นไปไว จะถ่ายคลิปลงเฟซนี่
ขึ้นได้ไหมจะถ่าย
ถ่ายคลิปลง YouTube นี่ แม่นี่ น้ำเลิกอยู่บ่อยู่นี่
เลิกดิ เลิกเลิกเลิก
เลิกก็
คุณก็เลิกวางโซนั้นก็เลิก
อ๋อไม่มีจริงเนาะ
มีสองบอลเลิก
เมียง ถ่ายช็อตตอนที่เขาอยู่โดนนะ เวลาตัดแล้วมันกระดอนขึ้นมาแล้วนะ โดดละมา
เอาหนึ่งสองสามโดดเลยตึม
ท่าเดียวว่า ท่าน้ำเดียวว่า
ตีลังกาเลย
เอาแล้วได้ไหม โดนละฮาม หนึ่งสอง โดนละแม่เราละ ป้าหันถ่ายมาทางนี้เลยนะ คนหลายนี่ หันมาทางข้างบน
คนหลายนี่ ผู้สาวผู้บ่าวทั้ง บ้านนี้หมดบ่นี่ บ้านเลย ฮะ เอาเลย โอ้
ถ่ายผู้บ่าวผู้สาวเนาะ วัยรุ่น อย่าแล้วว่าสิ ขึ้นไวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สาวในก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าพี่น้อง กราบคำว่าสวัสดีค่ะ